ในโครงการของศูนยรนี้ก็เลยมองตรงจุดนี้ว่าความจะเป็นในการใช้คอมพิวเตอร์ PC ลดลงน้อยลงใช้น้ตบุ๊กลดลงน้อยลงแต่ทุกคนจะหันมาใช้สมาร์ทโฟนกันมากขึ้นก็เลยมีการปรับกล,ลยุทธนะะ์โดยให้ศูนย์การเรียนรู้นี้เป็นศูน์ mm ์ท hmm. ี่นัลจุมชนมีบริการในเรื่องของสัญญาณ Wi-Fi นะครับแล้วก็เป็นฟรี w i f i ด้วยนะในทุกวันนี้ก็ใช้เทคโนโลยี อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไฟเบอร์ออปติกนะหรือว่าเคเบิลใแก้วนำแสงนั่นเองนะครับแล้วก็ติดตั้ง Wi-Fi ให้กับทุกศูนย์ทุนะวันทุกศูนย์ก็จะมีฟิลไฟ้บริการนะครับให้บริการประชาชนและนอกจากนั้นยังมองลกักษณะการบริการของศูนย์การเรียนชนเนี่ยถ้ามาเป็นศูนย์เรียนชุมชนแล้วจะให้บริการประชาชนในด้านหนด้นนนบ้างนะครับก็คือทุกวันนี้ประชาชนหรือคนในชุมชนแค่มีมือถือเข้าอินเทอร์เน็ตได้ แล้มาที่ศูนย์มาเชื่อมต่อสัญญาณฟี่ไอไฟที่ศูนย์ะครับประชาชนก็จะลดภาร,ระค่าใช้จ่ายในเรื่องของการที่ต้องไปซื้อเครื่องอย่างเช่นซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ซื้อโน้ตบุ๊กหรือซื้อมือถือหรือว่าต้องมาจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะครับก็ให้มาใชาท้ที่ศูนย์ที่ศูนย์ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลคอยให้คําแนะนําคอยให้ปรึกษานะครับว่าใช้มือถือยังไงนะครับใช้มือถือทําประโยชน์อะไรได้บ้าง โดยเพเจ้าหน้าที่มีการจัดอบรมให้กับประชาชนทั่วไปในหัวข้อหลักสูตรต่างๆนะครับอย่างเช่นการใช้สมาร์ทโฟนขั้นพื้นฐานเบื้องต้นนะไม่เป็นอะไรเลยนะครับใช้ไม่ไม่เป็นอะไรเลยก็มาเรียนนะมาอบรมกับทางศูนนะครับแต่ถ้ายังไม่เข้าใจยังสงสัยยังทำไม่ได้ก็เข้ามาสอบถามนะครับมาขอคำแนะนำมาปรึกษากับทางศูนยนะึ่งศูนย์ก็จะเป็น ในแนวทางของการปรับจากเมื่อก่อนจะเหมือนเป็นห้องเรียนแต่ในนี้กลายเป็นเหมือนผู้ที่ให้คําปรึกษาให้คําแนะนํากับประชาชนว่าเวลามีปัญหาในการใช้งานไม่ว่าจะเป็น,นเข้าใช้อินเทอร์เน็ตก็ดีใช้มือถือก็ดีใช้คอมพิวเตอร์ธนุก,ก็ดีก็มาปรึกษาที่ศูนย์ได้ครับเมื่อประชาชนนะครับเมื่อคนในชุมชนเราเข้ามาใช้งานที่ศูนย์เข้ามาเรียนรู้เข้ามารับการอบรมนะชุมชนก็จะ ได้ความรู้นะและนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองให้ดีขึ้นอย่างเช่นการเข้ารับรู้ข้อมูลข่าวสารก็จะรับรู้ข่าวสารได้รวดเร็วและก็เท่าทันเท่าเทียมกับคนในทางอื้นที่อื่นๆนะครับในส่วนของการนำความรู้ตรงนี้นะครับไปในใช้ในเรื่องของการศึกษานะครับซึ่งมีทั้งเด็กเยาวชนมีน้องๆมีพี่ๆหลายคนที่อยู่ในวัยเรียนก็จะนำ ประโยชน์ตรงนี้นะครับจากศูนย์การเรียนรู้ชุมชนศูนย์ี้ชุมชนนี้ไปใช้ในการศึกษาได้นะครับส่วนในการประกอบอาชีพนะครับในแต่ละชุมชนของเราเนี่ยมีงานมีอาชีพแทบทุกชุมชนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะนําความรู้องค์ความรู้ที่มีอยู่เนี่ยมาพัฒนางานของเราได้อย่างไรนะครับเมื่อมาพัฒนางานของเราได้แล้วเนี่ยผลิตสินค้าขึ้นมาได้แล้วเนี่ยเราจะนําไป ขายได้ที่ไหนไปจำหนยังไงทางศูนย์ก็จะสอนอบรมแนะนำให้นะครับ,นะรบว่าเมื่อเรามีสินค้าของชุมชนแล้วที่เราทำขึ้นมาแล้วผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ยจะนำไปขายไปวางขายผ่านช่องทางไหนได้บ้างซึ่งเราก็จะนำให้ขายผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็จะมีร้านค้าชุมชนออนไลน์เกิดขึ้น แนวทางนะคะในการที่จะชักจูงหรือว่าชนเชนิญชวน,ชนคนในชุมชนไม่ว่าจะเป็นเยววาวชนผู้สูงอายุหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยให้เข้ามามีส่วนร่วมในส่วนของศูนย์ดิจิทัลเราเนี่ยนะคะก็หลกักๆเลยอย่างที่ศูนย์ดิจิทัลชุมชนตาบลไร่ขิงปฏิบัติและทําอยู่ตอนนี้ก็คือเราจะเน้นในส่วนของผู้สูงอายุนะคะก็จะมีแกนนําผู้สูงอายุประมาณสัก20ท่านเนี่ยเข้ามา มาหาเราโดยให้เราเริ่มแรกเริ่มเนี่ยคือจะให้เราสอนในส่วนการใช้สมาร์ทโฟนก่อนเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะไม่ค่อยนถนัดทางด้านนี้นะคะก็จัดอบรมให้มีกิจกรรมเรียนรู้ให้ทั้งปฏิบัติแล้วก็เป็นทฤษฎีให้ให้ให้กลุ่มคนกลุ่มนี้เขาทราบแล้วก็เห็นถึงผลประโยชน์ของเทคโนโลยีว่านำสามารถนำมาใช้ได้จริง,งเช่นหลกัหลกๆแรกเริ่มเนี่ยก็จะชี้ให้เขาเห็นว่า ไอเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยเขาสามารถสืบค้นได้ว่าเอเขาจะมียารักษาโรคที่เขาเป็นอยู่ได้ยังไงอาการที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยเป็นอาการของโรคอะไรก็คือสืบค้นได้จากตัวสมาร์ทโฟนที่เขามีอยู่นะคะพอคนกลุ่มเนี้ยประมาณสักยีคนที่เราจัดอบรมให้เขาที่เรา,อาสอนให้เขาเรียนรู้ในส่วนของเทคโนโลยีและก็การสืคบค้นต่างๆพอเขาเป็นเขาได้เขาก็จะไปขยายผลต่อ,ตอ,ตอ ผู้สูงอายุคนอื่นๆต่อๆไปนะคะในในกลุ่มของเขารวมถึงบางคนเนี่ยเอาไปสอนลูกหลานที่อยู่ที่บ้านด้วยซ้ำว่าต้องใช้อย่างถูกต้องอย่างไงใช้แบบไหนนะคะอ่าเปผู้จัดก,การศูนย์ดิจิตัลชุมชนดินแดงกรุงเทพนะคะก็ก่อนที่จะมาอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยก็ เริ่มจากมาเป็นสมาชิกที่นี่นะคะมาออกกําลังกายก็จะมีโยคะไทยเก๊กนี่ค่ะก็จะเล่นออกกําลังกายทีนี้เกดเขาก็จะมีตั้งตั้งขึ้นเป็นชมรมแล้วก็เป็นสมาชิกของชมรมแต่และชมรมด้วย,ยนั้นมันก็มันก็ดีกับสุขภาพอาารเราก็ชอบก็หลังจากนั้นก็ช่วยงานชมรมจนกระทั่งทางเมื่อก่อนจะเป็นหน่วยงานของศูนย์สามวัยแล้วก็จะ จัดตั้งขอขอโครงการนี้โครงการที่จะตั้งศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนนะคะ <Okay. S 1> หลังจากที่จัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนแล้วนะคะ, <Okay. S 1> ะก็จะมีผู้บริหารศูนย์ซึ่งเป็นผอของหน่วยงานราชการที่ตั้งที่น,นั่นเราตั้งอยู่ในพื้นที่ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นหน่วยงานนักขณะนั้นเป็นหน่วยงานศูนย์สามวัย แล้วหลังจากนั้นก็เป็นผู้ดูแลศูนย์มาเรื่อยๆละคะ่ะตั้งแต่ปี2554ค่ะแล้วก็ได้มาอบรมกับทางกระทรวงไอทีนะคะเรื่องของอการบริหารจัดก,การดูแลศูนย์ในเรื่องของการให้ให้วิชาวความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอการใช้คอมพิวเตอร์การทำสื่อสารมัลติมีเดียอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ เพื่อที่จะนําความรู้ตรงนี้มาขยายต่อกับชุมชนทุกวันนี้นะคะการใช้เทคโนโลยีเนี่ยก็เป็นเสมือนออมีทั้งโทษแล้วก็ทั้งประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็พยายามปลูกฝังคนในชุมชนเวลาเข้ามาอบรมหรือว่าเ,เขาเขาความรู้ที่เขาได้รับไปเนี่ยเราก็จะชี้ให้เห็นถึงว่าถึงประโยชน์ถึงโทษแล้วก ในเรื่องของอความคามผิดตามพรบอคอมพิวเตอร์นะคะเพืที่ให้ใหเขาได้ทราบรายละเอียดตรงนี้แล้วก็เรายกตัวอย่างว่าที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียในเรื่องของอการเล่นเฟซการเล่นไลน์นะะซึ่งก็จะมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียค่ะเพราะฉะนั้นการที่จะให้เขาเล่น หรือใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้เทคโนโลยีสื่อสารพวกนี้ได้อย่างสร้างสารรค์นั้นก็คิดว่าตอนนี้เราจะเริ่มเรียกอ,อะไรอ่ะเป็นแนวลุกนะคะอย่างตอนนี้เราจะเข้าไปตามหน่วย,วยงานหรือว่าชุมชนต่างๆเป็นกลุ่มอตอนนี้ก็เริ่มจากโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะผู้สูงอายุดินแดง แล้วก็เข้าไปดังโรงเรียนก็จะมีอย่างเช่นโรงเรียนพี่บูรณ์ประชาสรรค์แล้ก็ไปเริ่มจากการสอนในเรื่องของเอ่อโฟโต้ช็อปบ้างเรื่องต่างๆบ้างค่ะตอนนี้เราก็ขณะเดียวกันก็จะเริ่มปลูกฝังในเรื่องของการใช้เ,เทคโนโลยีอย่างสาร้างสรรค์แล้วก็โทษหรือภัยของการเล่นโซเชียลมีเดียและอื่นๆน,น,นะคะ